สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายวิธีการปรับปรุงกับรายการบัญชีต้นปีนะครับ ว่าจะมีวิธีการปรับปรุงกับบัญชียังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปดูที่งบทดลองยกมา หนึ่ง ตุลา บัญชีไหนที่จะต้องปรับปรุงกับรายการบ้าง ตามหลักการแล้วก็จะมีรายได้ค้างรับ ค่าใช้จ่ายค้างจ่าย ค่าใช้จ่ายจ่ายล่วงหน้า ยา วัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ วัสดุคงคลังนะครับ รายการพวกนี้เราดูก่อนว่าในงบของเรามีบัญชีไหนบ้างที่ผมกล่าวมา ตามตัวอย่างมีอยู่ สาม รายการบัญชีนะครับ ซึ่งเราจะต้องมาพิจารณาอีกว่า สาม รายการนี้เราจะใช้วิธีการไหนในการบันทึกบัญชี ซึ่งมีด้วยกัน สอง วิธีการ และ สอง วิธีการนี้มันจะมาเกี่ยวข้องกับเราจะต้องปรับปรุงกับรายการบัญชีหรือไม่ ถ้าเราใช้วิธีการบันทึกบัญชีรับรู้ยาวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์และวัสดุคงคลังเนี่ยตามวิธีที่หนึ่งเราจะต้องกลับรายการทั้งสามรายการนี้ออกนะครับ แต่ถ้าเราประสงค์ที่จะใช้วิธีการบันทึกบัญชีตามวิธีที่สองเราไม่ต้องปรับปรุงรายการทั้งสามรายการบัญชีนี้แต่อย่างใดคงไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเริ่มต้นในการบันทึกรายการรับบันทึกรายการค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในระหว่างปีได้เลย ผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับการบันทึกบัญชีว่าวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองมันเป็นยังไงสำหรับการบันทึกยากับวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์นะครับมีสองวิธีตาม PowerPoint นะครับ ให้เราดูวิธีที่หนึ่งก่อน วิธีที่หนึ่งในระหว่างปีเราจะรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายซึ่งอยู่หมวดห้า เดบิตค่ายาใช้ไป เดบิตค่าวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ใช้ไป อันนี้ดูด้านเดบิตเป็นหลักนะครับในระหว่างปีเราจะใช้วิธีการบันทึกบัญชีแบบนี้ เมื่อมีการเบิกยาหรือวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์เวชภัณฑ์ที่ไม่ใช่ยานั่นเองนะครับ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ละเดือน เราจะไม่ได้บันทึกรับรู้ทางบัญชี แต่การ์ดคุมนะครับ เราก็จะต้องมีการคุมสต็อกเป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเรื่องของพัสดุตามกระบวนการไป เมื่อสิ้นปีนะครับ เราจะต้องมาปรับปรุงบัญชี เพื่อรับรู้เป็นยาและวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ ที่มันติดในงบเมื่อเราปิดงบสิ้นปีนั่นเองนะครับ ล้างรายการค่ายาใช้ไปกับค่าวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์นะครับ ใช้ไปออก มันจะติดในงบการเงินของเราเมื่อสิ้นปีนะครับเป็นชื่อบัญชียากับชื่อบัญชีวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ณวันที่สามสิบกันยานะครับแค่วันเดียวณวันสิ้นปีนั่นเอง แต่ในระหว่างปีมันจะถูกรับรู้เป็นค่ายาใช้ไปค่าวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ใช้ไปนะครับ ส่วนวิธีที่สองในการรับรู้เราจะรับรู้เป็นสินทรัพย์ก็คือหมวดที่หนึ่ง เดบิตยาและวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ อันนี้จะรับรู้ทุกครั้งเมื่อมีการรับยาเข้ามารับวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์เข้ามานะครับ เวลาที่เราเบิกจ่ายนะครับเบิกจ่ายยาออกไปเบิกวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ออกไป ทุกสิ้นเดือน เราจะต้องมีการมาปรับปรุง รับรู้เป็นค่ายาใช้ไปกับค่าวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ใช้ไป อยู่ด้านเดบิตนะครับ ลดยอดบัญชียาและวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ลง สิบสอง เดือนนะครับเราก็ต้องมีการปรับปรุงทั้งสิบสอง เดือนก็คือสิบสองครั้งครั้งละ เดือนละหนึ่งครั้งนะครับ วิธีที่สองมีปรับปรุงบัญชีทุกสิ้นเดือนนะครับสิ้นปีเราไม่ได้ปรับปรุงบัญชีอีก และเมื่อต้นปีเราไม่ได้กลับรายการบัญชีต้นปีต่างกันไหม วิธีที่หนึ่งนะครับรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายหมวดที่ห้า ปรับปรุง บัญชีทุกสิ้นปีนะครับและต้นปีปรับปรุงกับรายการบัญชีออก วิธีที่สอง รับรู้เป็นสินทรัพย์นะครับ และทุกสิ้นเดือนมีการปรับปรุงบัญชีนะครับทุกเดือน และปิดงบ แล้วนะครับยกยอดข้ามปีไม่ต้องกลับรายการบัญชีเลยคงไว้อย่างนั้นเลย ไม่ว่าจะวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองยอดณวันที่สามสิบกันยา จะต้องได้ยอด เท่ากันยอดเดียวกันนะครับ และบัญชีต่อไปก็คือ วัสดุสิ้นเปลือง วัสดุสิ้นเปลืองต่างๆก็มีวิธีการสองวิธีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง เมื่อมีการรับวัสดุนะครับเข้ามา เราก็จะมีการรับรู้เป็นสองวิธีวิธีที่หนึ่งใช้ชื่อบัญชีค่าวัสดุใช้ไปนะครับเป็นหมวดที่ห้า ทุกสิ้นเดือนไม่ต้องทำอะไรนะครับและ สิ้นปีเราค่อยมาปรับปรุงรับรู้ทางบัญชีนะครับและต้นปีกับรายการบัญชีออก ส่วนบัญชีหาวิธีที่สองนะครับรับรู้เป็นวัสดุคงคลัง พอสิ้นเดือนนะครับ สิ้นเดือนเรามีการเบิกจ่ายไปในระหว่างเดือนเนาะเราก็ยอดมาปรับปรุงรับรู้เป็นค่าวัสดุใช้ไปลดยอดวัสดุคงคลัง ทุกๆเดือนที่มีการเบิกใช้นะครับ และ วิธีที่สอง ก็จะไม่ได้มีการปรับปรุงบัญชีสิ้นปีและต้นปีจะไม่ได้กลับรายการอีกเนาะ ก็จะกลับรายการเฉพาะวิธีที่หนึ่งนะครับกลับมาที่ไฟล์บันทึกบัญชีของเรานะครับหลังจากรู้แล้ว ถ้าเราเลือกใช้วิธีที่สองในการรับรู้ทางบัญชีเราปล่อยไว้เลยไม่ต้องกลับรายการ ทีนี้ตัวอย่างผมจะสาธิต กรณีเราใช้วิธีที่หนึ่งเราจะต้องกลับรายการบัญชีเนาะไปที่ รูปบ้านนะครับการบันทึกบัญชีระหว่างวัน ผมเคลียร์รายการนี้ออกก่อนกดปุ่มยกเลิกนะครับ ให้เราใช้ผังบัญชีที่เราจับคู่ไว้ให้แล้วนะครับเมนูหลัก ให้เราเลือกกับรายการบัญชีต้นปีนะครับมันคลิกเลือกได้กรณีที่มันไม่ได้อยู่ เมนูกับรายการบัญชีต้นปีนะครับให้คลิกเลือกกับรายการบัญชีต้นปี บรรทัดที่สองให้เราเลือกกับรายการวัสดุคงคลังต้นปี เราจะกลับรายการอะไรก่อนอะไรหลังก็ได้นะครับคลิกปุ่มกดตกลงนะครับกดปุ่มตกลง ใส่จำนวนเงินวัสดุคงคลังของเรา ห้าพัน นะครับ ถ้าเราใส่หนึ่งข้างแล้วมันจะขึ้นว่าบัญชีไม่ดุลนะครับก็ไม่ต้องตกใจให้ใส่ ด้าน เครดิตนะครับถ้าใส่ยอดเท่ากันมันจะหายไปแต่ถ้าเราคีย์เลขผิดเนาะสมมุติว่า ห้าพันสองร้อย อย่างเงี้ยมันจะบอกว่าบัญชีไม่ดุลอยู่เท่าไหร่เราก็มาดูว่าเราคีย์ตรงไหนผิดนะครับ เจ วี ให้เราคัดลอกเลขที่ที่อยู่บรรทัดที่แปดมาวางทับในช่องอ้างอิงได้เลยนะครับวางแบบค่าหนึ่ง สอง สาม วันที่คัดลอกลงมาวาง เสร็จแล้วให้กดปุ่ม กดส่งข้อมูลเพื่อบันทึกบัญชี ส่งข้อมูลเพื่อบันทึกบัญชีแล้วนะครับ เราก็กดโอเค จากนั้นก็กลับรายการ ที่เหลือนะครับเป็น กับรายการยาและวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ กรณีเราเลือกใช้วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็กดตกลงเช่นเดียวกัน ก็จะได้คู่บัญชีค่ายาใช้ไปค่าวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์อยู่ด้านเดบิตและยาวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์อยู่ด้านเครดิตนะครับใส่ทีละคู่นะยา เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่สี่จุดแปดสอง คัดลอกมาวาง ในช่องยาด้านเครดิต และค่าวัสดุที่มีไว้ใช้เพื่อการแพทย์ คัดลอกมา ไว้ในฝั่งเครดิต กับรายการวัสดุ ที่มีไว้ เพื่อการแพทย์ใช้ไปวงเล็บวิธีไว้ด้วยนะครับ วิธีที่หนึ่ง พิมพ์เพิ่มได้นะครับ กรณีที่เราจะคัดลอกให้มันเป็นเหมือนกันคลุมบรรทัดลงมากดปุ่ม Ctrl ตามด้วยตัว D นะครับเป็นการคัดลอกจากด้านบนลงข้างล่าง เจ วี บรรทัดที่แปดมันอยู่ที่เลขหนึ่งให้เราคลิกปุ่ม ด้านข้างของ เจ วี นะครับเคลื่อนขึ้นหนึ่งครั้งมันก็จะเปลี่ยนเป็นเลขที่สองคัดลอกมาวาง ทับลงไปทั้งสี่บรรทัดนะครับ เลือกวันที่คัดลอก วาง เสร็จแล้วเราก็กดส่งข้อมูลเพื่อบันทึกบัญชี กดปุ่มโอเค ทีนี้เราก็ไปที่รูปบ้านนะครับกรณีที่เราต้องการพิมพ์ใบผ่านออก ไปที่ปุ่มใบผ่านรายการบัญชีนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ใบผ่านประเภท พี วี นะครับให้เรา ไปคลิกเปลี่ยนประเภทใบผ่านตรงนี้นะครับ เลื่อนขึ้นดูเลื่อนขึ้นไม่ได้เลื่อนลงครับ เลื่อนจนกว่าจะเจอ เจ วี ตอนนี้ใช้ถึงเลขที่สองแล้วนะครับตอนนี้อยู่เลขที่ที่หนึ่งเนาะ เราก็พิมพ์ออกเลยชื่อเจ้าหน้าที่ผู้จัดทำนะครับมาจากชีตข้อมูลพื้นฐาน ชื่อผู้อนุมัติเช่นเดียวกันนะครับเราก็ดู ตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ ก็สามารถพิมพ์ออกได้เลย เครื่องไหนที่ไม่มีรูปตัวอย่างก่อนพิมพ์ให้เรามาคลิกที่ลูกศรตรงนี้ครับผมคลิกลงไปแล้วก็กด ติ๊กตรงนี้ให้มีลูกศรนะครับให้มีลูกศรขึ้นแสดงตัวอย่างก่อนพิมพ์นะครับ มันก็จะได้ ใบที่สองเราก็เลื่อนขึ้น นะครับก็พิมพ์ออกมาเลยเนาะ รายการบันทึกบัญชีระหว่างวัน เมื่อเราบันทึกแล้วมันจะถูกส่งไปเก็บที่รายการบันทึกบัญชีนะครับรายการบันทึกบัญชีก็จะเรียงตั้งแต่รายการแรกนะครับต่อๆกันลงไปข้างล่างนะ กรณีที่คำอธิบายรายการผิดเราสามารถมาพิมพ์ หาแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับ Control D ได้เช่นกันนะครับ กรณีไม่ถูกต้องตรงไหนไม่ถูกต้องสามารถพิมพ์ทับ แต่ข้อห้ามนะครับ ชื่อบัญชีไม่ต้องมาพิมพ์อะไรต่อท้ายอีกนะครับ ให้มันเป็นไว้แบบนี้นะครับ